เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายเนาะอยู่ที่วังจอกหลอกครับผมเนาะปู่สิตัดเชือกตัวใดสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เมษายนเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังใดก็จังรอติดตามรับชมรับฟังรีบหาด่วนครับผมเนาะที่เป็นตัวใด
ยังทันอยู่บ่ล่ะ
ยังทันเด้อพี่น้องเด้อปู่ว่าเอารอติดตามที่เป็นตัวใดเด้อพี่น้อง
ดังสัพพันธุงนเรนทังนุภาโบสทารากตุนติมริตบานาเมตังสเมตาพทานตาอวิกิตาจิตาปริตังพนาอันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันดริเควิมาเนทีเปราเทจักาเมตรุบนาคหาเนเคหาบาทุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาทรทรวิสเมยากากันทปนาคาติทันตาสันติเกดังมุนิพระวจนังสาทโบเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอาจัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอาจัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอาจัมปทันตาอาราธนานิมนต์เจ้าข้านิมนต์นิมนต์พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆพุทโธพุทโธพุทโธสัมมาระหังพุทโธนะโมพุทธายะสุขโตอะระหังพระพุทโธนะโมพุทธายะสุขายันตังสันตังเบกังคะเรกาชัยโอกาเสติสาหิทัตถมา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 อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะมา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 พุทโธพุทโธพุทโธนิมนต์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 พระสัมมาระหังนะโมพุทธายะสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนิมนต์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 พุทโธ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 
มนต์เด้อปู่ โอ้ อืม โอ้ปูที่มาแห้งแค่ อืม อืมโอ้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  โอ้ยหงายหลังแล้วปู โอ้ อามนเด้อปู ลูกหลานเพิ่นรอทางประเทศ ลูกหลานมารบกวนปู่แล้วเด้อมื้อนี้ วันที่1แล้วปู่ หึ92แม่นล่ะแม่นว่าปู่บาดนี่ โอ้ใส่โยเลย โค้งสุดท้ายแล้วนี่ปู่ 92
สอง
ข้างบนข้างล่าง
บนล่าง92บนล่าง โอ้92ข้างบนข้างล่างบ่ปู่ โอ้ โอ้ลูกหลานเพิ่นรอทางประเทศเพิ่นรอคอยอยู่มื้อนี้ ให้โชคให้หมานเพิ่นเด้อปู่เด้อ
4 9 2 9 2
492
9 2เทิงต่ำ
ได้ยินบ่พี่น้องปู่ว่า 492
โอ้ น้ำมาจ้าน้ำร้อนเจ้าน้ำอุ่นแล้วโอ้อุ่น
492 92เทิงต่ำ
เทิงต่ำ
<laughs> โอ้92เทิงต่ำพร้อม โอ้ เพิ่นสิให้ออกตัวนี้ติปู่
4 9 2
ครับ
9 2เทิงล่างเทิงเทิง เทิงต่ำ
อืม
ยากบ่ล่ะสู้เอ้ย
โอ้ บ่ยากแล้วปู่ให้เป็นตัวปานนี้เนาะบ่ได้แปลยากแล้ว บ่ได้แปลยากเด้นี่ คันให้เป็นตัวปานนี้
ไปเฮ็ดหยังล่ะตะลอนตะลอนนั่นน่ะ
โอ้
ลำบากจนกูได้นำไปเบิ่งคือเก่า
โอ้ปู่นำไปอยู่ติปู่
โอ้ยไปหมดอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
ไปหมด
เพิ่นอยากมีโชคมีหมานเพิ่นว่ามาม่นปูไปขอน้ำพุ่มอื่นแนวว่าซั่นเด้
ปู่บอกว่าปู่ก็มาไว้ให้ตรงนี้แล้วจะไปเฮ็ดอย่างอีก้
โอ เพิ่นบ่แก็บใจว่าซั่น เพิ่นทุกข์หลายแล้วปู่เอ้ยเพิ่น
อุ้ย
เดือดร้อนเพิ่นว่า
แม่นแล้วทุกข์แล้ว
โอ้ ตัวอยู่นี่ปู่ก็คาดว่าตัวนี้ปู่ก็ให้ไว้แตะโดนแล้วตัวนี้
บอกแล้ว ปู่บอกว่าเอามาไว้แล้วมาแล้วบ่อยากไปตะลิวตะลิว
<laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะปู่
ปู่ก็ได้นำไปอีกว่าไปก็ไปจะเบิ่งดิ
โอ้
ไปเมืองเก่าดีนะบัด
ฮะ
ปู่ไปนำอยู่เมืองเก่าดีดีกว่าหมู่หมด
โอ้เมืองเก่า
ไปรอดสูไปรอดเนอะไปกลางคืนเนอะ
โอ้คันไปขอเพิ่นติปู่
ไปหูดี เพราะไอ้หนุ่มมันอยู่นี่มันเคยไปอยู่เขาหามมันไป
โอ้
แห่ขึ้นถึงอากาศนู่น ลงนี่ว่างั้น มันเล่าให้ฟังบอก
ได้ยินว่าอยู่ปู่
เราลงนั่นแล้ว
แนวลูกหลานก็บ่เคยไปเที่ย
เมื่อก่อนบ้านเมืองตรงนั้นบ่มีเนาะบ่มีผู้อยู่เนาะ
โอ้
มีแต่ป่าปู่ไปก็ไปเล่นน้ำอาบน้ำหนองบนนั่นน่ะ
เพิ่นเอิ้นโน่นขี่กิ่งว่าซั่นปู่ เขาเจ้าเอิ้นมา
เป็น เมืองเก่าโนนเมืองเก่าเขาก็เอิ้นไป
โน่น
ทั่วทิศทั่วแดนเนาะบ่รู้ฟ้าต่ำเป็นดินสูงเว้ย
เพิ่นเอิ้นโน่นเมืองเก่า
โนนเมืองเก่าเคยได้ยินบ่
โอ้ยก็
เคยได้ยินบ่เมืองโนนเก่า
ครับ
มันมีบือพร้อม
ฮะ
มันมีบือหรือสะดือ
โอ้สะดือ
บือหรือบือ สะดือนั่นแหละแต่ว่าสะดือ
สะดือ เนี่ย
ไปเนี่ยไปกลางคืนเนอะ
โอ้คัน
สัก 2 ทุ่ม
ไปบ้านให้ไปกลางคืน
ทุ่ม2 ทุ่ม
โอ้ครับ
ไปให้ไปวันพระเนอะ
ไปวันพระ
ได้ 15 ค่ำ8 ค่ำไปเลย
ครับผมโอ้โหให้ไปวันพระดิปู่
ไปเนอะ
ครับ
เพราะปู่อยู่นั่น ถ้าเรียกภาษา เมืองมนุษย์ปัจจุบันเรียกว่า คนโบราณ8 ศอก
คน โอ้ผู้หมู่หันติปู่
ปู่ เท่า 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 เท่ากว่าหมู่มด
อืม
ก่อนบ้านเสียงอีก
โอ้หมู่หันติปู่
ไปเนี่ยปู่ก็ไปนำอยู่
โอ้ปู่ไปอยู่เมื่อวานนี่
โอ้ยไปดิ บอกให้หนุ่มมันอยู่นี่แหละที่พาเจ้ามาตอนนั้นเนี่ย
เพิ่นปัดให้อัน อีหยังเนาะว่านนี่ปู่อยู่หั่น832มันก็โตเดียวกันนี่วะกับปู่อยู่นี่ก็ได้
นะ อันนี้ไปรถ92เนอะ
ฮะ
92ทั้งหลังทั้งบนรถ
โอ้ โอ้92
บ่ต้องกลับหรอก
บ่ต้องกลับเลยบ่ปู่
ไปเอาเลยบัดนี้ ตรงนั้นสมพงษ์กันเด้อเมืองเก่านี่สมพงษ์เนอะ
โอ้
โนนเมืองเก่า
คือกันแล้วมันมาปู่ โอ้ยหวานก็บ่เคยไปจักเที่ยไปเห็นก็บ่คิดว่าปู่เพิ่นสิอยู่หั่น เพิ่นมีของดีล่ะเพิ่นว่าอยู่หั่นปู่
โอ้ หมดของ
โอ้คันไปให้ไปยามคืน ไปวันพระ
เหมือนพระนะไปทั้งคืน ให้ทุ่มกว่าๆเข้า2 ทุ่ม ค่อยบอกปู่
เพิ่น
ปู่ก็จะไปอยู่แต่โน่นปู่บอกไปละโน่น
โอ้
เจ้าของเขาบอกให้ต้อนรับปันไหน
เพิ่นสิให้โชคอยู่บ่ปู่
โอ้ ไปกลางคืนเนอะ กลางคืน
อ๋อ โอ้ย คันเพิ่นอนุญาตให้ไปลูกหลานก็สิไปอยู่แล้ว เนาะ
บัดนี้ ให้โชคดี โชคดีสุขสวัสดีมีเงินทอง มีแก้วแหวนสินทรัพย์ประตูเงินประตูทองเปิด อบอุ่นสุขใจในครอบครัวในบ้านในเมือง ในที่อยู่อาศัย สุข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 ประตูเมืองประตูบ้านประตูแก้วประตูทองประตูเงินประตูคำไหลมาหงมาอาคัจฉาหิ อาคัจฉาหิโอมมามะมา ลึรือตึรือนะโมพุทธายะ
สาธุ โศกโศกมันพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้าย เนาะ ปูเน้นมาให้ได้พี่น้องได้โค้งสุดท้ายครับผมแคปหน้าจอด่วน เนาะ92ไม่ต้องกลับบนล่างด้วย เนาะ เอาโศกโศกมันเด้อพี่น้อง ขอให้มีโศกมีไส้นำกันครับ เอาพี่น้อง แอดมินจะมาสรุปให้ครับผมเนาะชุด เต็มครับผมแคปหน้าจอด่วนเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มครับผม เนาะแนวทางปู่ฤาษีบางจอกหลอกครับผม282ให้ต้องวัดเนาะ แล้วก็มา942มา778แล้วก็823แต่ว่าโค้งสุดท้าย เนาะปูให้มากก็คือ92เด้อพี่น้องเด้อ92แล้วก็492เนาะ เอาสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่1เมษายน เด้อพี่น้องเอาใครที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องที่ได้หาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องขั้นมัก3ตัวกระจัดเลยพี่น้องเด้อเนาะ เนาะแต่ว่าปูเน้น92 82ไหลเลขไหลขึ้นมา เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อฝากไปหาหยิบจับรัฐบาล เนาะขอให้มีโชคมีหมานนำกัน 4 โมงเย็นเจอกันสวัสดีครับ